การปลูกพืชผักรวมทั้งไม้ดอกไม้ประดับหลายชนิดเพื่อการส่งออก สิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือการป้องกันการปนเปื้อนของโรคแมลงที่อาจจะติดไปกับพืชเหล่านั้นค่ะ และปัญหานี้ก็เป็นปัญหาสำคัญของเกษตรกรไทยที่ถูกกีดกันทางการค้า ไม่ให้นำเข้าผลผลิตทางการเกษตรหลายชนิดในหลายประเทศ ดังนั้นการตรวจสอบเพื่อหาเชื้อโรคก่อน โดยเฉพาะเชื้อไวรัสจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รัชนี หงประยูร อาจารย์จากภาควิชาโรคพืช คณะเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม ได้คิดชุดตรวจสอบไวรัสโรคพืช ซึ่งเป็นชุดที่เกษตรกรสามารถทดสอบเองได้ง่ายๆที่บ้านค่ะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของซองบรรจุชุดตรวจสอบ ขั้นตอนแรกตัดส่วนของพืชที่ต้องการทดสอบใส่ซองพลาสติก จากนั้นหยดน้ำยาทดสอบซึ่งมีอยู่ในชุดทดสอบ บดใบพืชกับน้ำยาเพื่อให้สารที่อยู่ในใบพืชออกมาทำปฏิกิริยากับน้ำยาทดสอบ ดูดสารละลายที่ได้จากการบดใบพืชลงในชุดทดสอบ จากนั้นรอ 5 นาทีจะปรากฏผลว่าพืชที่นำมาทดสอบนั้นมีเชื้อไวรัสหรือไม่ หากมีเชื้อไวรัสจะปรากฏขีดขึ้นบนแถบทดสอบ 2 ขีด ถ้าไม่มีเชื้อก็จะปรากฏ 1 ขีด การทดสอบไวรัสในพืชมีประโยชน์อย่างมากโดยเฉพาะกับกล้วยไม้ เนื่องจากเกษตรกรที่ต้องคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์กล้วยไม้ เพื่อที่จะไปขยายพันธุ์ด้วยวิธีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ จะต้องได้พ่อแม่พันธุ์ที่ปลอดเชื้อไวรัส หากมีเชื้อปนเปื้อน ต้นลูกที่ได้นับพันนับหมื่นต้น ก็จะติดเชื้อไปด้วย ทำให้เสียเวลาเสียแรงงานและเม็ดเงินไปโดยเปล่าประโยชน์ค่ะ เกษตรกรท่านใดสนใจชุดทดสอบตัวนี้ ติดต่อไปได้ที่ภาควิชาโรคพืช คณะเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมได้เลยค่ะ ภัทรวัฒน์ อ่วมเมืองถ่ายภาพ สวรักษ์สอดกว้านข่าวมติชนทีวีรายงาน